สวัสดีครับบอลณดลครับผม
สวัสดีครับวินธนาคมครับผม
ครับ
จากเรื่อง
จากเรื่อง
อ่า
Call My Name ผมไม่ได้ชื่อคำผาน
นี่คือคำถามครับผม
ครับผม
อ้าวเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานมากกว่านิยายของนานามา
ก็ ดีใจเหมือนทุกงานครับเพราะว่ามีคนมารอเยอะมากแล้วคือมารอตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ใช่ เห็นบอกว่าเช้าสุดตีห้าด้วยก็แบบว่ารู้สึกขอบคุณทุกคนมาก
ใช่ปลื้มปริ่มครับผม
ตื่นเต้นไหมกับการที่เราจะได้มาออกอีเวนต์ใหญ่ๆแล้วเจอแฟนคลับเยอะอีกแล้ว
ไม่ได้
ในรอบเท่าไหร่
จริงๆไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะผมรู้สึก ปลื้มปริ่มมากกว่า ครับผมคือมันดีใจที่ได้มาเจอใช่
ๆดีใจที่ได้เจอทุกคนเนาะ
แต่ไม่ได้แบบเอ้ยเขินไม่ได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราดีใจ
ไม่ได้มือไม้ไม่ได้สั่น
เออไม่ใช่ไม่ได้ประหม่า
ไม่สั่นเลยเนาะ
อ่าครับผม
ไม่สั่นไม่สั่น
ครับ
อืมอ่ะงั้นย้ำกันอีกสักรอบนึงว่าเราเล่นเป็นใครในเรื่องและ character เป็นยังไง
เล่นเป็นยูครับผมพี่ยู จะเป็นตัวละครที่มีความมั่นหน้า แล้วก็จะมีความกวนๆหน่อยใช่ จะไม่ค่อยตรงกับเราแล้ว
อ๋อปกติเราเป็นคนเรียบร้อยเนาะ
<laughs> ใช่
อืมเอาเลย
ใช่แล้วมันจะแบบฝืนๆนิดนึงแต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่สุดให้ดีที่สุดครับผม
ไม่ต้องฝืนแล้วแหละ ครับผมก็ผมนะฮะวินเล่นเป็นคำผานครับผมก็ จะเป็นนักเรียนเอ้ยนักศึกษาดินักศึกษาวิศวะครับผมก็จะอารมณ์เด๋อเดอด่าๆนิดหน่อยครับก็
อ่า
คิดว่าไม่ใช่ตัวเองนะ หรือเปล่า
ใช่เหอะเออใช่
<laughs> ใช่ก็ได้ครับผมประมาณนี้ครับผม
โอ้โหทุลักทุเล
ถ้า process ซีรีส์ถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ได้เริ่มหรือยัง
ตอนนี้นะครับอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการปรับบท
ปรับบทเพื่อเตรียมเวิร์กช็อป
ใช่เพราะว่าเหมือนหนังสือเพิ่งออกมาใช่ไหมแล้วก็เอาจากหนังสืออะมาทำเป็นบทแล้วก็ตอนนี้ก็คือทีมงานเขากำลังปรับให้มันเข้ากับ
เข้าเข้า
ให้มันเป็นภาษาพูดอ่ะ
เข้าปากคน
ใช่ให้มันเป็นภาษาซีรีส์ภาษาละครมากขึ้นครับผม
ก็คือยังไม่ได้มีการเวิร์กช็อปอะไรเลย
ใช่
ใช่
ครับ
แล้วเราได้เคยอ่านนิยายบ้างไหมคะนิยายเรื่องนี้
อ๋อผมอ่านนิดๆหน่อยๆแต่ก็นิดๆหน่อยๆครับผม
ใช่ครับ นี่นี่หน่อย
ก็คือยังไม่ได้เริ่ม
จริงๆผมรออ่านบทนี่แหละ
ก็คือเราอ่านบทที่เดียวเลย
<laughs> ครับ ใช่
จริงๆเราไม่ไม่ไม่ความคิดอยากจะอ่านอยากรู้เรื่องนิยายบ้างเหรอ
อ๋ออยากรู้ครับ
จริงๆอ่ะ แฟนคลับจะแท็กมาจนผมรู้พอจะรู้บ้างแล้วแต่ว่าไม่ได้อ่านแบบไล่ออกมาใช่ครับ
ใช่แล้วแล้วแบบว่าหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนได้อ่านนิยายใช่ไหมคะแล้วมันมักจะชอบมีการเปรียบเทียบระหว่างนิยายกับซีรีส์เนื้อเรื่องมันจะเปลี่ยนไปไหมเราเรารู้เรื่องตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
คิดว่าคิดว่าอารมณ์กับวัตถุประสงค์ที่แบบว่านักเขียนและผู้กำกับต้องการจะสื่อน่าจะคล้ายๆกันครับผมแต่ว่าอาจจะมีการปรับเพื่อให้มันดูเรียลขึ้นดูสมจริงขึ้นเพื่อให้มันเป็นการแสดงของคน
อืม จริงๆผมว่ามันต้องมีไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะคือมันต้องมีการตัดออกมีเลือกว่าจะเอาฉากไหนออกมาออกมาฉายเพราะว่าด้วยความที่
ใช่ใช่
อี พี อ่ะแต่ละ อี พี มันไม่สามารถเอาทั้งทุกอย่างมาใส่ครับผมคือมันต้องเลือกรายละเอียดว่าจะใส่อะไรบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับผม
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ยาวขนาดขนาดนั้นนะครับผมใช่
พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนบ้างเวิร์กช็อปด้วยกันเป็นยังไง ความสนิทสนมตอนนี้
อ๋อจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าสนิท
เราเราก็สนิทอยู่แล้วครับผม
สนิทอยู่แล้วอ่ะ ใช่เพราะว่าเราในค่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครคบแล้วล่ะ <laughs> หมายถึงว่าเราก็ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เลย
ใช่ร่วมร่วมงานกันเยอะด้วยอะไรด้วยครับผม
ใช่คลุกคลีด้วยกันมีอะไรก็คุยด้วยกันอยู่สองคนเนี่ยนะครับใช่ก็เลย ไม่ได้ไม่ได้กดดันนะว่าถ้าต้องเล่นคู่กันอะไรเงี้ยแต่มากดดันเรื่องบทเรื่องซีรีส์มากกว่าใช่
ครับผม
พอสนิทแบบนี้ก็ทำงานง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ทำงานง่ายครับ
ใช่คิดคิดคิดว่าน่าจะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย
อ่าฮะ
อ่าสุดท้ายแล้วมางานนิยายฝากนิยายหน่อยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของงานนี้แล้ว
ไป
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับนิยาย
มา
เรื่อง Call My Name นะฮะผมไม่ได้ชื่อคำผานที่นานา ที่ยูเนียนนี่ใช่ไหมพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ฝากฝากซีรีส์ของตัวเอง
อันนี้อยากรู้คือแฟนคลับอะถือว่ารอคอยมากกับคู่ของเรากับนิยาย เรามีความกดดันกับในตัวบทหรือว่าตัวการแสดงที่จะออกมาบ้างไหม
กดดันนะ <laughs> คือมันกดดันอยู่แล้วเพราะว่า อย่างที่รู้อะว่ามันมีกลรักรุ่นพี่ออกมาก่อนแล้วแล้วก็เขาทำทำไว้ดีเลยแหละ
ครับผม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องมาต่อกันอย่างเงี้ยมันมีการเปรียบเทียบอยู่แล้วใช่แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับเราก็ ซ้อมอ่านนู่นอ่านนี่แล้วก็มาเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่า ตอนที่มันถ่ายณตอนนั้นในอนาคตเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงครับผม
ก็ตอนจะพยายามแก้ทุกอย่างในช่วงที่เราได้เวิร์กช็อปกันนะฮะ
ใช่
ก็ให้มันดีที่สุดครับผม
แต่คือข้อดีคือเราเราก็ไปเจอกันในกลรักมาอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่าเอ้ย เลยเคยเล่นด้วยกันมาแล้ว
ได้ ได้มีลองหน้ากล้องบ้างแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับผม
แล้วพออยาก คิดว่าพอเปิดกล้องแล้วอ่ะการทำงานการเข้าคู่กันพอเราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมคะ การทำงานมันจะง่ายขึ้นกว่านี้ไหม
ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะผมว่า
อ๋อ
คือด้วยความที่ถ้ามันเจอกันบ่อยๆเนี่ยมันจะมีการละลายพฤติกรรมไปเองแหละ
ใช่
ใช่มันคือเหมือนแบบ มันไม่มีความแบบเกรงใจเขินอายอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้อยลงแล้วเราจะแบบเหมือนรู้จักกันมากขึ้นจริงๆครับ
ใช่ มันจะเหมือนค่อยๆคลายกันไปเรื่อยๆอะฮะแล้วก็จะทำให้พวกเราแบบว่าน่าจะเล่นด้วยกันได้ดีมากขึ้นเรื่อย
อ่าฮะ ใช่ครับ
ให้ระดับความจิ้นความฟินในคู่เราที่จะออกมาให้เห็นในซีรีส์เราคิดว่าจะระดับไหน
ๆโอ้
เต็มแม็กซ์อะผมบอกเลย
ในซีรีส์เราน่าจะเต็ม max สุดแล้วฮะหวานชื่นลื่นลม
อ่าฮะ ครับ ผมดูจาก
แฟนคลับ
บทนิยายที่แบบว่าในนิยายที่เคยผ่านผ่านตามาเนี่ยผมว่าความจิ้นเนี่ย สุดอะ
ใช่ใช่เพราะว่า
สุดเลย
ของคนอื่นมันจะมีแบบ moment แบบ dark dark อะไรเงี้ย
อ่าของเราจะเป็นแบบ
สดใสหน่อย
ใช่ครับผมก็รอติดตามกันแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม
สุดท้ายแล้วฝากทั้งหมดทั้งมวลให้แฟนๆได้ติดตาม
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ฝากซีรีส์นะครับ Call My Name ผมไม่ได้ชื่อคำผานครับ
ครับผม
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเดือนไหนแหละแต่ว่ารอติดตามไปก่อน ครับผม
แล้วฝากนิยายด้วยครับผม
อ่า
Call My Name ผมไม่ได้ชื่อคำผานครับผมก็พรุ่งนี้ที่ยูเนียนนี้ก็นานๆนะฮะ
ใช่
สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม
ครับ